ถ้าสมมติว่าถ้าได้สู่ขาวแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าพวก เจ เค กลับไปเนี่ยผมแล้วผมโดนไหมอ่ะมันโดนอยู่ดีหรือเปล่า
เออมีมีวิธีคุยอยู่แล้วเชื่อกูดิมันยังไม่ถึงเวลาแล้วหรอกมันไม่กล้าหรอกจะเอาออกจาก ที ซี นะเล่นแบบนอก ที ซี เลยนะไม่มีกำหนดนะ
ก็คือไม่เกี่ยว ที ซี ใช่ไหมครับ
เออเอาแบบเอาพังอ่ะเดี๋ยวพายบ๊อบกลับมาด้วย
เอ้ยแต่มันมาตึมเลยนะพี่
เนี่ยมันมาละ
อิชิบะนะ
เอ้ยเอา
ดีครับ
มา
ดี
พี่เลิฟสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ครับชี้มาแล้ว
ๆมันมันโดดมาจากฟ้าเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เวล
มีกี่คนแล้วเนี่ย
ตอนนี้มีประมาณยี่สิบกว่าคนครับแต่มันมันออกกันด้วยครับ
ออกอีกแล้ว
มีออกแล้วก็เข้ามาเพิ่มครับ แล้วก็รอตีเหรียญอีกประมาณสี่คน
ติดดีเลยเหรอ
สิบห้าเดือนละครับพี่
เราตีเหรียญ
รอรอตีเหรียญใช่ใช่ครับ
เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนะครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง แล้วเงิน ไอ เงินแดงกับพวกที่ของที่ให้เตรียมนี่ก็ได้ได้ทำบ้างปะ
ทำอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ขายยาเลยครับ
อ๋อคือทำยากันอยู่ใช่ไหม มึงเหลือเวลาอีกอาทิตย์เดียวนะเว้ย
ใช่ใช่ครับ
เจ็ดวันเนี่ย แปดวันก็ได้ให้สามเอ็ดด้วย deadline คือสามเอ็ดตอนเที่ยงคืนนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกรอบหนึ่ง
ทันปะ ทันปะเร่งทันปะ
อืมคนมันน้อยอ่ะเวลาฟาร์มอะครับ
แล้วคิดว่าได้เงินแดงเท่าไหร่
น่าจะได้ไม่เกินห้าครับ
โอ้ยห้าล้านก็เหลือแล้ว ไอ้ถุงศพกับไอ้เฮียนั่นก็คือรวมในห้าล้านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม แล้วเงินเขียวอ่ะมีใช้กันอยู่ใช่ปะ
อ่าไม่มีเงินแกงแล้วติดลบเลยครับ
อืม ถ้าขายยาตอนเนี้ย กี่วันหมด
ถ้าขายยาเหรอครับ
ใช่
น่าไม่น่าเกินสามวันหรอกครับเพราะว่าอย่าไปครับก็แป๊บเดียวครับ
งั้นสี่วันที่เหลือหาเงินเขียวได้ปะถ้าสามวันเสร็จเรื่องยา ได้ไหม
ได้ได้ครับได้
อันนี้มันสำคัญนะแก๊งมึงนะเว้ย เรื่องเนี้ย
คิดถึงจังเลยครับแบบ jackeyy เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าแจ็คเกดี
แล้วถ้าผมถามได้ไหมอ่ะ
อ่า
จ๋า
ถ้าสมมติว่าถ้าได้สู่ขาวแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าพวก เจ เค กลับไปเนี่ยผมแล้วผมโดนไหมอ่ะ มันโดนอยู่ดีหรือเปล่า
เออมีมีวิธีคุยอยู่แล้ว เชื่อกูดิ มันยังไม่ถึงเวลาแล้วหรอกมันไม่กล้าหรอก
เพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะเก็บเงินเขียวไปทำประตูรั้วไงเพราะว่าแต้มพอเราเหลือขาดแค่เงินครับ
ห้าเดือนแล้วครับสุดหล่อ
อ๋อ ตูรั้วเหรอ
ใช่ประตูรั้วสิบเอ็ม มีแต้มแล้วครับแต่ว่าไม่มีเงิน
สงสัยไม่เคยเห็นประตูล็อกประตูที่มันล็อกไม่ได้ที่มันเดินทะลุมาเลย
แม่งไม่ต่างกับมีกับไม่มีแม่งไม่ต่างเลยเลย เผลอๆไอ้รถส้นตีนนั่นดีกว่าด้วย
รถรอใช่ไหมครับ
เออ เอาสิบล้านไปทำเป็นเงินแก๊งเป็นกองกลางดีกว่า ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องทำประตูรั้วไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นละ
ออกกล่องแล้ว
ได้ได้ครับ
จะได้ไม่เดี๋ยวพอจบอะค่อยทำก็ได้ชิวๆเพราะว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสูตร กูจะเอาคือที่จะที่จะเล่นกับมันเนี่ย จะเอาออกจาก ที ซี นะเล่นแบบนอก ที ซี เลยนะไม่มีกำหนดนะ
ก็คือไม่เกี่ยวทีซีใช่ไหมครับ
เออเอาแบบเอาพังอ่ะ
ได้ครับได้
ขอให้พวกมึงเต็มที่อ่ะกูก็ดีใจละ เดี๋ยวพายบ๊อบกลับมาด้วย
ได้ครับขอบคุณครับ
เออ เดี๋ยวมาอัปเดตดีประมาณดึกๆอ่ะเผื่อมึงเบอร์เบอร์ช่วงเนี้ย
ได้ครับได้
เออเออเออ
ขอบคุณครับ
ขอแค่เชื่อใจ
อะไรมึงแปะ
เออ
เชื่อใจในวิญญาณรถซิ่งเหรอ
อ่าได้ไอ้เฮียนี่แขวน
เออ ที่มันขายนะ
เชื่อใจในการขับรถใช่ปะล่ะ
ไอ้สัตว์